ฟังเสียงนกเสียงกานะจ๊ะ นะ เสียงไก่ก็มีนะคะ วันนี้ก็เช้าเช้าสายสายนะจ๊ะ วันพุธนะคะเพื่อนๆค่ะนะ นี่นะจ๊ะ ธรรมชาตินะ ธรรมชาติจริงๆนะ ไม่ต้องปรุงแต่งนะจ๊ะ ถามว่าอากาศเป็นยังไงนะ หน้าหนาวตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายนะจ๊ะนะ เราอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยก็ประมาณเราอยู่ในห้องแอร์แหละจ้ะเพื่อนๆจ๋านะ สายมานิดนึงก็อบอุ่นนะจ๊ะ เช้าๆอย่างนี้ก็เย็นสบายนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็ประหยัดนะคะ ประหยัดไฟนะ ประหยัดนะ ประหยัดไม่ต้องเปิดพัดลม ประหยัดไม่ต้องเปิดแอร์นะจ๊ะ นะ เช้าวันนี้ก็นี่เลยนะคะ ให้ดูท้องฟ้านะจ๊ะ สดใสสดใสนะคะ อันนี้ก็ทางถนนบ้านเรานะ ดูแต่ลำไยที่มีหน่วยมีลูก ฝั่งนี้ยังไม่มีนะจ๊ะ ฝั่งนี้ก็มีแต่ต้นนะจ๊ะ มีแต่ต้นนะ นี่นะคะ สองฝั่งนะคะ มีถนนกั้นกลางนะจ๊ะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ออกช่อนะคะ ยังไม่มีผลนะจ๊ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จวนแล้วนะคะ จวนจะได้กิน จวนจะได้เก็บแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่นะคะ นี่นะจ๊ะ นะ เดี๋ยวก็จะได้เก็บแล้วนะ ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนี่นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ให้ดูเด้ ตั้งแต่ยอดเลยนะคะ ไล่ลงมานะจ๊ะ นะ ดกไม่ดกก็ดูเอานะจ๊ะ นี่นะคะ นี่ก็อยู่ติดพื้นดินเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ นะ แต่ยังไม่สุกนะจ๊ะ ยังกินไม่ได้จ้า นะ มันยังไม่สุกนะคะ นะ